มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำตาลูกผู้ชาย เสก โลโซ พูดเรื่องลูกไว้แบบนี้ค่ะ ทำเอาโลกออนไลน์ฮือฮานะคะ เมื่อกานต์ วิภากรภรรยาของเสก โลโซประกาศตัดขาดลูกสาวคนกลางกวาง พร้อมบอกว่าพวกเธอไม่ใช่ลูกฉัน หลังประกาศกร้าวนะคะ เสือเศรษฐการ ต่อจากนี้เรากับเธอเป็นศัตรูกัน ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์ กระทั่งล่าสุดนะคะ สาวกานต์ได้เคลื่อนไหว โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรม น้ำตาที่ไหลรินกับเสียงสะอื้นไห้อย่างทุกข์ระทม ทุกวันตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมา พ่อต้องคอยปลอบตลอดเวลาและไม่รู้จะทำยังไง บ่อยครั้งที่ทะเลาะกัน เรื่องเลวร้ายนี้ พ่อจะเศร้าเสียใจแล้วก็แอบถ่ายรูป ส่งไปให้พวกเขา แม่ร้องไห้คิดถึงเสือกวางทุกวันเลย แต่พวกเขาบอกถ้าคุยเรื่องแม่จะไม่คุย เมื่อคืนวานนี้ร้องไห้ตั้งแต่ตีสองถึงตีห้า ตื่นขึ้นมาร้องไห้อีกหนึ่งชั่วโมง แต่พยายามหยุดร้องให้ได้ แสนรันทดชีวิตตัวเอง ร้องจะเป็นจะตาย จะไปอยู่ที่อื่นเพื่อให้เด็กๆมาอยู่ในบ้าน การไปอยู่คนเดียวได้แต่เสกไม่ยอม ถ้าพวกเขาต้องการให้การกับเสกพรากจากกัน ให้เสกทิ้งการ แล้วเขาจะได้ไม่ผิดหวังในตัวพ่อ การก็ยินดี ให้อยู่ดูแลพ่อและน้องยินดีจากลา คุยกันหลายรอบแล้วเรื่องนี้ ยังไงเขาก็ไม่ยอม เราสองคนร้องไห้ด้วยกันบ่อยครั้ง เสกขอโทษการ ร้องไห้หนัก น้ำตาผู้ชาย เขาพูดแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันผิดเอง ฉันเลี้ยงลูกไม่เป็น ฉันขอโทษ กอดกันร้องไห้รันทดเหลือเกิน ทุกอย่างคือเรื่องจริง เบื้องหลังของเสก โลโซ และการ ขอให้เรื่องเลวร้ายนี้จงเป็นวิบากกรรมสุดท้ายของครอบครัวของเรา เราเริ่มก้าวข้ามไปได้บ้างแล้ว ขอให้ความสุขเกิดขึ้นกับเราด้วย มันเป็นความเครียดสะสมแล้วก็พลังลบ ซึมเศร้า อารมณ์ไม่นิ่งเหมือนคนบ้า เมื่อคืนบอกเสกให้พาไปส่งสมเด็จเจ้าพระยาหน่อยก็ไม่พาไป ลูกต้องการแบบนั้นก็จะไปให้ หมดคำพูด ขอโทษเพื่อนๆที่ทำให้รำคาญกับเรื่องวุ่นวายนี้ที่ไม่จบสักที ขอโทษที่ไม่เคยดี เป็นแค่คนคนเดียวที่รักเธอ ผิดที่ฉันดูแลเธอไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ